นี่เราก็จะมาบอกวิธีเพิ่มสัตว์ หรือว่าถ้าใครรู้ก็ ไม่ดูก็ได้ ถ้าใครรู้ก็สามารถดูได้ หรือใครดูแล้วก็ดูก็ได้ ถ้าใครอยากดู โอเค นี่ก็คือวิธีแบบดูไข่ และนี่ก็คือวิธีเพิ่มแบบเพิ่มสัตว์ที่เราต้องการเพิ่ม เพิ่มสูงสุดก็ได้ห้าตัวมั้ง ก็ให้ทุกคนกดนี่ มันจะเป็นค่าบอกได้เลยว่าทุกคนมีสัตว์อะไรที่ต้องเพิ่ม ก็มันจะเอาตามค่าหรือว่าพอดีเลย ก็นี่การเพิ่มไข่ ก็แนะนำให้ทุกคนเพิ่มสัตว์แทนก็ได้กัน โอเค เอ่อ เอา เอาไปเลยก็ได้กัน นี่ผมได้แล้ว ผมได้เพิ่มสี โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ถามผมมาได้